1. ระบุปัญหาและเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ปัญหาก็คือ หลอดไฟ LED ไม่สว่าง เพราะนำแป้งโดมาต่อจะไม่เกิดการนำไฟฟ้า การแก้ปัญหานะครับ ต้องการทำให้หลอดไฟ LED ทั้งสอง สว่างจากถ่านโดยใช้สารเกลือแกงลงไปในแป้งโดนะครับ 2. ระบุสารเคมีที่นักเรียนเลือกเติมในแป้งโดพร้อมอธิบายเหตุผล เลือกใช้โซเดียมคลอไรด์เพราะเป็นสารประกอบไอออนิก แตกตัวให้อิเล็กโทรไลต์ทำให้นำไฟฟ้าได้ ซึ่งโซเดียมและคลอรีนมีประจุสูงกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนต ดังนั้นเกลือแกงน่าใช้กว่าเบกกิ้งโซดา 3. ออกแบบขั้นตอนการดำเนินงานในการเติมสารจำนวน 10 กรัม 3.1 ชั่งน้ำหนักสารเกลือแกงจำนวน 10 กรัม แล้วนำเกลือนั้นผสมในแป้งโด 3.2 ส่วนที่เหลือนำไปละลายน้ำ ต่อด้วยการนำแป้งโดมาผสมกับเกลือแกงที่ละลายน้ำให้เข้ากัน 3.3 นำแป้งโดที่ผสมกับสารละลายเกลือแกงมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ 3.4 แล้วนำสายไฟมาต่อกับแป้งโดที่ต่ออยู่กับหลอด LED 3.5 สังเกตความสว่างของหลอดไฟ
4. ระบุการดำเนินการในครั้งแรกตามที่ออกแบบไว้ การดำเนินการครั้งแรกไม่สามารถทำให้หลอดไฟ LED ทั้งสองหลอดติดไฟได้ สรุปวิธีการดำเนินการและเสนอแนะวิธีการทำให้หลอดไฟสว่างได้ดีกว่าเดิม ละลายเกลือแกงในน้ำและนำไปปั้นกับแป้งโดผสมเข้ากันให้เป็นก้อน จากนั้นนำไปต่อเข้ากับหลอดไฟ LED ทั้งสองและถ่านตามที่กำหนดไว้ ซึ่งการทดลองครั้งที่สองอาจปรับปริมาณของน้ำให้เหมาะสมเพื่อทำให้แป้งโดสามารถนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น
วิธีการทำนะคะในขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะทำการตวงสาร สารที่เราใช้นั่นก็คือเกลือแกงหรือว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะ เราตวงสารจำนวน 10 กรัมค่ะ ถัดไปนะคะนำแป้งโดที่เราใส่น้ำมันมะกอกนวดคลึงเมื่อได้ที่แล้ว ให้นำสารเกลือแกงที่เราเตรียมไว้ มาใส่ในแป้งโดค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ และเราก็ทำการจิ้มสายไฟลงไปนะคะ ผลก็คือไฟติดนะคะ เมื่อเราทราบว่าเกลือแกงนั้นสามารถทำให้หลอดไฟสว่างได้ แต่เราต้องการให้หลอดไฟนั้นสว่างมากกว่านี้ เราจึงนำเกลือแกงที่เหลือจากแป้งโดนำมาใส่บีกเกอร์ แล้วผสมกับน้ำค่ะ และต่อไปเราก็นำแป้งโดนะคะ ใส่ลงในบีกเกอร์นะคะ แล้วก็ไปผสมกับสารละลายเกลือแกงนะคะ ให้ทั่วชุ่มๆเลยค่ะ นำแป้งโดมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ และต่อมานำหลอดสายไฟ LED ทั้งสองข้างนะคะ มาเสียบที่แป้งโดค่ะ จะสังเกตได้ว่า แสงไฟนั้นสว่างมากกว่าตอนที่เรายังไม่นำเกลือแกงไปละลายน้ำค่ะ
สรุปนะครับ เนื่องจากโซเดียมคลอไรด์เป็นพันธะไอออนิก สามารถแตกตัวเป็นไอออนทำให้เกิดปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลต์ซึ่งสามารถนำไฟฟ้าได้ดีครับ